อยู่ผมนับรายการ Q Caster นะครับผม อ่า ก็วันนี้อยู่กับเกมของ Harvest Moon Back to Nature เนี่ยครับผมอ่าขอโทษนะครับผมที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมอ่ามัวไปติดอะไรไม่รู้นะครับผมอ่าก็เราก็จะมาแคสเกมนี้กันนะครับผม ก็ขอบอกว่าโปรเจกต์นี้ยาวๆนะครับผมอ่าก็ เดี๋ยวผมจะแคส Resident Evil นะครับผมอ่าพูดไม่เคยตรงคำพูดนะครับผม โอเคงั้นก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ Continue ไม่ได้ New Game ครับผม ไม่ต้องขอไปที่โหลดนะผม ผมให้เพื่อนโหลดให้ แป๊บนึง อืมเอากลับหัวไม่ได้ โอเค เราจะตั้งชื่อกันนะครับผม ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรดีวะ ชื่อว่าอะไรดีวะ คิดไม่ออก เอาชื่อว่าอะไรดี คิดไม่ออก เค คิว คิวคุแล้วกันนะผม คิวคุ อ่า คิวคุ นี่ คิวคุ ไหนวะ เฮ้ย เซตตัวยูอยู่ไหนวะ กูหาไม่เจอ อ่า เจอแล้ว เคคิวคุนะครับผม โอเค แม่งเลื่อนยากจริง เอา yes โอเค โอ้โห สองนาทีแล้ว เวนอีทเราวันเกิดวันไหน เอาผมจะตั้งมั่วๆนะครับผม เอาเป็น ฤดูร้อน วันที่เก้า โอเค อ่า ผมเปลี่ยนโปรแกรมอัดเกมแล้วนะผมชื่อฟาร์มเหรอ ชื่อฟาร์ม สตองโฮแล้วกัน สตองโฮ <laughs> วอซี ไปฟาร์ม ถ้าจะไปฟาร์มก็ต้องไปสตองโฮนะฮะ ทีตัวที S T R ไม่รู้เขียนถูกเปล่าสตองโฮ ตัว G G ตัว G อ่ะได้ มันเขียนได้แค่นี้ครับผม What is the name of the dog อ๋อ ชื่อหมา โอเค ชื่อหมา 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 ชื่อหมาก็ต้องชื่อหมาดิ หมา หมา โอเค ชื่อหมา คิวคุนะครับผม เกิดวันที่เก้า ฟาร์มสตองโฮนะครับผม หมาก็ชื่อหมา โอเคแล้ว กำลัง loading ผมเล่นไม่เป็นนะครับผมยังไม่ได้ลองเล่นเลย นะฮะ ผมจะเขียนซับไตเติลไว้นะครับผม ผมจะไม่อ่านให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอสาวนะครับผมเฮ้ยหมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจีบสาวที่น่ารักน่ารักนะครับผมตลกตลกนะครับผม อ่า อาจจะน่าเบื่อนะครับผมจะกดข้ามไปเลยก็ได้นะครับผม โอ้ยล้มหน้าทิ่ม เขาชนไก่ อุ้ย ไก่เต็มเลย แล้วก็จะเจอสาวน้อย สาวน้อยพราวเสน่ห์นะครับผม นี่ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู จู่ๆหน้าจอก็ขาวขึ้น เฮ้ย วีแบทกู ได้ยินป่ะครับ ไม่ครับ ดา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 เหี้ยไอ้สัส ไม่โน โอ้ it you the boy น่ะ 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 คนนั้นก็จะคือสาวน้อยนะ เอามาอีกแล้วนะครับผม โอ้ย กูตัดต่อยาวเลยเนี่ย ใครที่จะกดข้ามก็กดข้ามได้เลยนะครับผม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคมาอีกแล้วนะผมโดนใช้แรงงานตลอดนะผมทุกคลิปมันก็ต้องมีการใช้แรงงานนะครับผม เฮ้ยมึง บ่นเร็วๆดิ ให้เราเป็นคนดูแลฟาร์มนะครับผม อยากกับ Stardew Valley นะครับผม โอ้ย กว่าจะได้เล่น กว่าจะได้เล่นนะครับผม อ่ะ <laughs> โอเค เช็คกระเป๋าดิ เช็คกระเป๋ากดอะไรวะ อันนี้ กด กดไปกดอะไรนะ กด แอล หนึ่ง โอเค อ่ะ เอ้ย บังคับยาก เช็คกระเป๋ากดอะไรวะ โอเค อยู่ในหีบหนีที่มีอะไรบ้าง อืม เอากระเช้ามา แล้วก็ นี่ แล้วก็เอา ผมดูพี่เอกเล่นมานะผม แต่ผมยังไม่เคยเล่น นะฮะ โอเค โอเค ตามแบงค์นอกนะครับผม อาจจะบังคับยากนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่ อ้าว โอ้ย no thank you โอเค เออ ไอ้นี่ครับผม เรา มันจะมาซื้อของเราทุกห้าโมงนะฮะ ให้กูแปลหมดกูก็แปลไม่ไหวนะเว้ย เห็นใจกูบ้าง ไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไม่กูแปลซะ โอ้โห กู กูต้องมานั่งทำซับอีก นี่ จับหมาอุ้มเล่นแม่งเลย นี่ เฮ้ยมันต้องใช้ขวานนี่ว่ะ อันนี้ต้องใช้ pickaxe อ่าโอเค โอเค เฮ้ยผมเล่นไม่เป็นจริงนะเนี่ย ต้องไปซื้อเมล็ดก่อน เรามีม้าเปล่าวะ ไม่น่ามี ไม่น่ามีม้า ขวานมา เว้ย ไม่ ไม่มีม้าละยากจริงๆวิ่งได้ป่าวะ โอเคโอเคอันนี้ มันล็อกโอเค ต้องไปซื้อเมล็ดนะครับผม อีล็อกเอ้า อำนาจความตายจะไว้ที่ใด ไม่มีม้าแม่งทำอะไรลำบากจริงๆ ล็อกโอ้ย กูดูก็รู้แล้วแม่งล็อกไอ้สัส มันให้กูไปทำอะไรวะ เฮ้ยเล่นไม่เป็นจริงนะเนี่ย แม่งล็อกกันหมดเลย เฮ้ยอันนี้ล็อกเปล่าวะ เอ๊ะดูป้ายดิ ซุปเปอร์มาร์เก็ต เปิดเก้าโมงถึงห้าโมง เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวกูอีกแล้วครับผม โอเคมาแล้ว อ่าเปิด <laughs> ต้องอ่านที่ป้ายก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาซื้อเมล็ดกับข้าว หมอทะลี หมอทะลอย หมอหลอยนะครับผม หมอหลอยนะครับผมอย่าผวนนะฮะ เฮ้ยใครอ่ะ โอ้ยไม่สวยเลย <laughs> ฟาร์มสตองโว เฮ้ย เมื่อกี้ลืมอ่าน ไปเลย โอเค เฮ้ย ปะนี่ครับคนนี้ที่เราจะจีบ คาเลน <laughs> เสร็จกูแน่ คาเลน เดี๋ยวมึงเจอกูเลนแน่ เดี๋ยวเจอกูเลนไฟหน้าแน่ <laughs> โอ้ยมีใจให้เราด้วยเย็ดเข้ กูขอซื้อเมล็ดกับข้าวแค่นี้ไอ้เหี้ยคุยนานเป็นชั่วโมงไอ้สัส สัส <laughs> กูต้องเดินเข้าไปหามึงก่อนเนี่ย เอากูปวดท้องก็ไปหาหมอดิใคร ปวดท้องก็ไปหาหมอดิ เมล็ดกับข้าว ซื้อยังไงวะกูซื้อไม่เป็น กูจะซื้อเมล็ดกับข้าวกูจะไม่ ไม่ซื้อแดกหรอก ถ้าเกิดกูซื้อกูเอาไปขาย <laughs> นี่อะไรช็อกโกแลต ไม่ซื้อหรอกมีอยู่ร้อยห้าร้อย อันนี้อะไรอ่ะ แป้งโอ้โห ไม่ซื้อ จะซื้อเมล็ด อันนี้คือร้านแหละเออนี่โอ้เมล็ดอยู่ตรงกลาง ก็กูก็โง่ตั้งนาน Vegetable seed อ๋อเสร็จ เราจะซื้ออะไรดีวะ เมล็ด Cancel ปลูกในฤดูหนาวโอเค นี่คือฤดูอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยซื้อมาหมดแหละ อะไรฤดูใบไม้ผลิสปริงโอเค เอาซื้อมาหมดอะ ขอดูข้อมูลก่อน ปลูกฤดูไหนวะ winter โอเค ทิวนิป อ่าเนี่ยทิวนิป ซื้อเลยทิวนิป เอาสอง unit โอเค Thank you very much. Check inventory. มันบอกว่าอยู่ที่ฟาร์มเราแล้ว โอเค อ้าว เที่ยงแล้ว แคสมาแล้วผมยี่สิบเอ็ดนาที เฮ้ย เดี๋ยวดูป้ายก่อน ดูป้ายก่อน อุ้ย กูตกใจ เอาล็อกอะไรเมื่อกี้ยังมีคนออกมาอยู่เลย โอ้ย นี่แหละ Harvest Moon เอา กดผิดอีกกู กดผิดนะครับผมอ่ะ <laughs> โอ้ย เกือบต้องเริ่มใหม่แล้วนี่ไง ข้อเสียของ Harvest Moon นะครับผม กู save ไปก่อนดีไหม เออ กู save ไปก่อนเดี๋ยว นี่ save ตรงนี้แม่งเลย เคมันบอกว่ามันส่งให้ที่ฟาร์ม เอ้า แล้วกูจะกดออกทำไม บังคับยากนะครับผม อ่า ได้มาแล้ว โอเค เอา เอากระบัว เอากระบัวรดน้ำมา ไอ้นี่ ต้อง มันต้องใช้ขวานไปทุบไม้นะครับผม โอเค เรียบร้อย เฮ้ย อย่าเพิ่งกูทำ โอ้ย กูเสือกทำ ไอ้เหี้ย บังคับยากนะครับผม เฮ้ย จะห้าโมงแล้ว ไม่มีอะไรให้นะ โอเค แล้วก็โยนเมล็ดไว้ตรงกลางอ่ะ โอเค แล้วก็ทำไงต่อวะ กดสามเหลี่ยม เออ โอเค ปลูกตรงริมๆก่อนนะครับผม ผมยังทำอะไรไม่เป็น ถ้าเกิดเหยียบผักมันจะเป็นอะไรปะวะ เฮ้ย กูไม่มีอะไรให้เว้ย โทษเท มันจะมาเอาของทุกห้าโมงนะครับผม โอเคเราจะมาเคลียร์ดอกไม้ดอกหญ้ากันก่อนนะครับผม อืม ขวานรวยต้องเอาขวานรวยมาด้วย หกโมงแล้ว เอาขวานกับหินดำ ก็เอาขวานแล้วก็ค้อน ค้อนรวย เอาขวานกับค้อนรวย ขวานรวยกับค้อนรวยนะครับ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยว part ต่อไปเราลงดันกันนะครับผม อืม เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับผม เรายังโง่ๆอับปรีนะครับผม <laughs> เราขายหินได้ป่าวะ ขายได้ก็บ้าแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผม อ่า ก็เล่นมาพอ <laughs> ก็เล่นมาพอสมควรแล้วผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ที่ Facebook นะครับผม แชร์ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ถึงร้อย subscribe กันแล้วครับผม อ่ะ ก็อยาก cast เกมเป็นนะครับผม อ่า เร็วๆนี้เลยนะครับผม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ บ๊ายบาย
Never letting go.